ผมก็คิดว่าเอ้ย มันอยู่ใกล้ผมเลยนี่หว่า
ครับ
เลยลองขับไปดูแฟนทิ้งเพิ่งเลิกกับแฟน ร้องไห้ตลอดเวลาแต่ผมก็ไม่อยากถามเยอะเพราะเดี๋ยว มันจะยิ่งไปจี้ปมน้องเขาได้ช่วยทำบุญพี่ช่วยชีวิตไปอีก2ชีวิตใช่ต้องขอบคุณพลังโซเชียลคนที่แชร์ทำให้ผมได้เห็นแล้วก็ผม ก็เลยฉุกคิดแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ ย้อนไปดูแล้วก็เจอน้องเขาจริงๆ
ครับ
ตอนนั้นผมขับตรวจอยู่อะพี่บน ผมขับอยู่กาญจนานะ
ครับ
แต่ว่าที่เกิดเหตุมันอยู่บนภูมิพลซึ่งมันคนละเขตของผม แต่ว่าตอนนั้นเป็นจุด ที่ผมจอดพักพอดีปั๊บ เห็นเขา น้องเขาลงเฟซอ่ะ
อ๋อคือเราไปเห็นน้องในเฟซที่น้องลงเหมือนประมาณนั้น
ใช่ แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าเอ้ย มันอยู่ใกล้ผมเลยนี่หว่า
ครับ
เลยลองขับไปดูหน่อยดิพอขับไปก็ไปเจอน้องเขาแบบเพิ่งมาจอดปั๊บรอพอก็เลยวิ่ง ไปถาม เพราะมันมีคนแจ้งไปก่อนว่าจะมีคนมาโดดใช่ไหมพี่
ครับ
ผมก็เลยจอดรถอีกฝั่งหนึ่งแล้ววิ่งข้ามไปก็ไปจับตัวน้องเขาอะใช่ไหมก็บอกประมาณนั้นแหละใช่ไหม
อืม
อ๋อบอกว่าใช่ ถามผมก็ถามว่าเป็นไรเขาบอกว่า แฟนทิ้งเพิ่งเลิกกับแฟน
อ๋อครับ แล้วอารมณ์ความอารมณ์เขาตอนนั้นเป็นยังไง
เพิ่งเลิก ร้องไห้พี่ร้องไห้ตลอดเวลาเลย ร้องไห้
อืม
ร้องไห้ตลอดเวลาแต่ผมก็ไม่อยากถามเยอะเพราะเดี๋ยว มันจะยิ่งไปจี้ปมน้องเขาก็เลยถามอยู่ที่ไหน แล้วขับรถไปไหนน้องเขาอยู่ซอยมังกรนะพี่อยู่เทพารักษ์ไง
ครับ
อยู่แถวเทพารักษ์แต่ขับไปภูมิพลเพื่อจะไปตรงนั้น
อืมแล้ว ตอนนั้นเนี่ยเห็นว่ามันมีลูกมีเด็กอยู่ด้วย
ใช่ครับเด็ก
เด็กผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับเป็นลูกเขาหรือว่ายังไงครับ
เป็นลูกของน้องเขา อายุประมาณสัก3 ขวบ
อืมเด็กร้องไหมครับ
เด็กร้องไหมตอนที่ไปยังไม่ร้องแต่ว่า พอเริ่มเห็นคนเยอะก็เลยเริ่มกลัวก็เลยร้อง
อืม
ผมก็เลยอุ้มมาก็เลยอุ้มเด็กไว้
วินาทีนั้นตอนนั้นเราที่เราตัดสินใจไปเพราะว่าอะไรครับ เพราะมันเนื่องจากว่ามันนอกเขตเราด้วยนะพูดถึงอะ
ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่รู้แค่ว่า มันมีเด็กพี่รู้แค่ว่ามีเด็กแค่นั้นเลยก็ ความรู้สึกแบบ พอเป็นพ่อคนแล้วมันก็มีความรู้สึกแบบอีกแบบหนึ่งพี่ มีใครรู้ไหมน้องเขาก็ไม่ตอบไม่อะไรแต่ทีนี้ ก็มีเหมือนญาติเหมือนอะไร เหมือนญาติหรือเหมือนใครสักคนที่ว่ารู้จักกับเขาอ่ะ พอรู้ว่าผมไปอยู่กับน้องเขาตรงนั้น เขาก็เลยแจ้งให้พ่อเขาอ่ะรีบเอารถไปรับผมก็เลยประสานว่าเอ้ย
อืม
อยู่ตรงนี้นะแล้วพ่อเขาก็ขับรถไปแล้วก็รับกลับบ้านแล้วก็ส่วนมอเตอร์ไซค์ก็ให้ ทางผู้ชายขับกลับ ได้ช่วยทำบุญพี่ช่วยชีวิตไปอีก2ชีวิตต้องขอบคุณพลังโซเชียลคนที่แชร์ทำให้ผมได้เห็นแล้วก็ผม ก็เลยฉุกคิดแล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ ย้อนไปดูแล้วก็เจอน้องเขาจริงๆ
ครับ ครับ
ถ้าไม่มีโซเชียลไม่มีคนแชร์ไม่มีอะไรนะผมว่าผมก็ไม่เจอก็ไม่ได้เห็นน้องเขาหรอก
อืม
ผมก็บอกน้องเขาไปว่า แฟนทิ้งก็เสียใจแต่อย่าทำอะไรที่มันให้เสียกับตัวเองเลยก็บอกน้องเขาไปงั้นแหละพี่ต้นเพราะว่า
ครับ
น้องเขาเพิ่ง21ผมบอกเรายังมีเวลาอีกเยอะ นะเรายังมีเวลาอีกเยอะน้อง21เนี่ยมีเวลาแบบไขว่คว้าแล้วน้องเขาหน้าตาดีด้วยนะ
ครับ
น้องเขาหน้าตาดีด้วยคือไม่ต้องไปเสียใจกับผู้ชายอย่างนั้น ก็บอกน้องเขาให้เขาไป ตั้งหลักไปตั้งสติแล้วก็ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ผมคิดว่าน้องก็น่าจะมีสติมากขึ้นแล้วก็แบบ ดำเนินนะชีวิตของน้องไปได้ดีแน่นอนพี่เพราะว่าน้องเขาฟังตอนที่ผมพูด
อืม